สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เราพูดถึงนักธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
หลายคนชอบบอกว่าทำงานประเภทนี้จะไม่มีเวลา จะยุ่ง
ครับ
ขาดเวลาส่วนตัวไม่ได้พักผ่อน อดหลับอดนอน โอ้โห พูดซะแบบน่ากลัวเลยแต่เอาเข้าจริงทั้งสองท่านทำ
ครับ
Giffarine มา 8 ปีเนี่ย
ครับ
เป็นไงบ้างครับบรรยากาศมีวันสบายๆกับเขาบ้างไหมหรือมีชีวิตเป็นแบบนั้นดังที่เขาว่า ฮะ
โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่า ผมทำงานทุกวันนี้ผมสบายทุกวันฮะ
อ๋อสบายทุกวัน
ครับสบาย
ค่ะ
ไม่
มันเหมือนไม่ได้ทำงานนะ
<chuckles>
ฮะครับ
มันเหมือนไม่ได้ทำงาน ครับก็จะใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้ามาก็เริ่มต้นแรกก็คือเรื่องเวลาในอิสระแน่นอนนะ
อ่าครับ
ครับเรื่องเวลาแล้วก็อยู่กับแมวอยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขที่เหลือก็เอาคือพอเราไม่เครียดฮะไปหาผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเราด้วย
ครับ อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะเหมือนผมมีความรู้สึกว่าไม่ได้ทำงานฮะ
ทุกวันสบายทุกวัน
สบายทุกวันครับผม
นะแต่เราก็ยังคงทำงานทุกวันเป็นเพราะว่าเราเอาการทำงานบวกกับการใช้ชีวิตเนี่ยเอามาอยู่ในเรื่องเดียวกันอยู่กับการพักผ่อนไปในวันเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
ฮะและถึงเวลาจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าวันว่างทำอะไร
มันไม่
ครับ
เออ
วันว่าง
ครับ
ก็ไปวัดค่ะ
ไปวัด
บางทีก็ช่วงเย็นก็จะไปสวดมนต์มั่งอะไรเงี้ยไปเดินจงกรมที่วัดบ้างอะไรเงี้ย
ชาร์จแบตให้ตัวเอง
ใช่ค่ะไปวัดไปให้แบบไงคะเหมือนกับว่า
ครับ
เราเนาะ บางทีก็นัดองค์กรมากินข้าวไปวัด ไปทำแบบเนี้ยสม่ำเสมอเป็นชีวิตประจำวันแต่ช่วงชั่วโมงนี้ก็มาคุยกันเรื่องแผนงานอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
มันก็ไม่มีวันอะไรวันไหนที่เหนื่อยอะค่ะ
ครับ
นอกจากว่าเราไปต่างจังหวัดเราก็เหมือนไปทำไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับ
ระหว่างทางก็แวะเที่ยวบ้างถ่าย
ใช่ค่ะ
ครับ
รูปบ้างกิน
ไหว้พระที่นู่นที่นี่
ครับ
ข้าวบ้างไหว้
ใช่ค่ะ
ครับ
พระบ้างไป
ค่ะ
ครับผม
ประชุมบ้าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ปนกันไปหมดเลย
แต่มี
<chuckles>
นะ
ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำงาน
ครับ
ครับทำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นมันก็ไม่ได้เป็นว่าเราจะไม่มีเวลา
เที่ยวไป
ใช่ค่ะ
เราก็ยังคงแล้วเรามีวิธีการรักษาสายสัมพันธ์กับครอบครัวยังไงบางคนเขาบอกว่านักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเอาเวลาของครอบครัวไป
ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามมีวิธีการรักษาสายสัมพันธ์กับครอบครัวยังไงบ้างครับ
อืม
ครับช่วงนี้เมื่อก่อนลูกก็จะอยู่ที่บ้านแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยลูกก็จะไปอยู่หอคือไปเรียน
อืม เขาก็โตแล้ว
บางคนก็เรียนครับเขาก็
ค่ะ
เนอะ
เรียนจบบ้างแล้วอะไรแล้วก็จะใช้ไลน์ฮะคุยกันทุกวันฮะ
ครับ เออ ทุกวัน
<chuckles> ทุกวันฮะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับผม
<chuckles>
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ไกลกันเลยฮะ
ใช้ไลน์คุยกันกับลูก
ครับใช้ไลน์คุยกันกับลูกครับผม
ค่ะ
ครับ
น้องหนูเขาก็จะมีความสุข <chuckles> คุยกันทุกวัน
อืมไม่เห็นหน้าก็ได้ยินตัวได้เห็นตัวหนังสือ
อืม ค่ะ
ครับผม
นะแล้วเดี๋ยวนี้
ครับ
<chuckles>
มันถ่ายรูปส่งไปส่งมา
ใช่
ครับผม
พ่อกับแม่ไปกินข้าวที่นึงก็อาจจะส่งรูป
ค่ะ
ครับ
อาหารไปให้ลูกบ้างอะไร
ค่ะ
ใกล้ชิดกันทุกวันครับ
เหมือนกำลังนั่งกินข้าวด้วยกัน
ครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ
ครับ
รางวัลชีวิตล่ะครับเขาบอกว่าคนเราทำงานมาเหนื่อยๆเนี่ยต้องรู้จักให้อะไรกับตัวเองบ้างทั้งคู่ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองยังไง ได้เงินก็ได้
ครับ
นะทุกอย่างก็ได้แล้วเรามีวิธีการให้ รางวัลชีวิตตัวเองยังไง
ก็ซื้อรถเนาะ
ก็มีสองอย่างฮะรางวัลเล็กๆก็คือเสื้อผ้าของใช้ในชีวิตนะฮะแต่ว่าถ้าของชิ้นใหญ่ก็จะเป็นรถเป็นที่ดิน
ครับ อืม
นะ
ก็เป็น asset เป็นทรัพย์สินไป
ถูกต้องครับผม
นะครับ
แต่ก็ให้ลูกได้เรียนในสิ่งที่เขาปรารถนาสมใจของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
มัน ครับ
ค่ะแล้วก็แบบว่าเหมือนคุณหมอว่ามีส่วนที่ว่าให้รางวัลตัวเองบ้างนะบางทีก็ซื้อเพชรมาเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ครับผม
ตามที่เราชอบพอไปเที่ยวอะไรเงี้ย
มันทำให้เรามีแรงใจ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับในการที่จะลุกขึ้นออกมาทำงานทุกๆวันนะครับทุกวันนี้แรงบันดาลใจสำคัญที่ทำให้เรามีพลั
ครับ ครับ
งในการตื่นขึ้นมาและอยากจะออกไปทำงานเนี่ย มี energy มีพลังงานเต็มเปี่ยมแรงบันดาลใจมาจากไหน
ผมดูจาก ประธานบริษัทฮะ
อืมครับ
ผมแฟนเคยบอกว่าบางทีมีความรู้สึกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ผมนึกถึงคุณหมอฮะ
ครับ
คุณหมอเขาเหนื่อยกว่าเราหลายเท่าผมบอกว่าของผมนี่แค่จิ๊บจิ๊บเองฮะจิ๊บจิ๊บเองฮะผมก็เลยไม่รู้สึกท้อเลยฮะ
อ่า <laughs>
แล้วเขา
ครับ
ในแต่ละวันครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เคยพูดบอกว่าคุณหมอเหนื่อยมากหลายร้อยเท่าแต่ว่าตัวเราเองเหนื่อยแค่ตำบลเดียวเองไม่ใช่จังหวัดเดียวนะคะแค่ตำบลเดียวเองอะไรเงี้ยที่ในการดูแลคนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า ครับ
เคยปรารภให้ฟังกันอะไรเงี้ยพูด
ก็เลยหายเหนื่อยฮะ
ครับ
ขำๆ
หายเหนื่อย
ก็เลยกลายเป็นเรื่องขำกันไป
ก็ดูเหมือนเราอาจจะต้องมองว่าคนเราเกิดมาต้องทำงานแต่เพียงแต่ว่าการทำงานที่เราทำเนี่ยมันต้องคุ้มค่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะแล้วมันต้องทำให้เกิดทั้งความสำเร็จความสุข
ค่ะ
ครับ
ควบคู่กันไปด้วย
ค่ะ
ครับผม
นะแต่จะให้นั่งงอมืองอเท้าเนี่ยดูเหมือนสบายแต่ไม่มีความสุขหรอกนะเพราะมันดูเหมือนชีวิตมันขาดคุณค่าบางอย่างไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมฮะทีนี้แนวทางในการพัฒนาตัวเองยิ่งเราเป็นผู้บริหารเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าต้องไม่หยุดพัฒนา
ครับ
วันนี้เป็น Exclusive Paradise แล้วทั้งสองท่านมีแนวทางในการพัฒนาตัวเองยังไงบ้างครับ
ค่ะ
โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็จะ มองบริษัทแม่เป็นหลัก
ครับ
ก็ต้องติดตามตลอดเลยฮะว่าบริษัทแม่เรามีทิศทางไปทางไหนเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
คุณหมอก็จะปรับ มันมีเทคโนโลยีครับปรับรูปแบบไปตลอดฮะผมก็จะจับบริษัทแม่เป็นหลักก่อน
รูปแบบหลายๆอย่าง ครับ ครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็เอาแนวทางที่คุณหมอได้คิดได้ไตร่ตรองแล้วเนี่ยคือผมสบายฮะจริงๆแล้วแค่ทำตามเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
<laughs> จ้ะ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะจริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยฮะ
ค่ะ
ฮะ
ก็หลังจากเอาแนวทางที่คุณหมอวางไว้ ก็ไปถ่ายทอดให้กับทีมงาน
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เติมเต็มจากการอ่านหนังสือ
อืม
ดู Giffarine Channel
ครับ
เติมเต็มกำลังใจจากท่านอื่นๆซึ่งทำตัวเหมือนเป็นแก้วเปล่า
ค่ะ
อืม
ครับผม
พอเวน
คอยรับความรู้ตลอด
ค่ะ
ครับผม
พอนั้นก็อ่านเส้นขอบฟ้าของอาจารย์นะคะการลงเส้นขอบฟ้าแล้วก็กำลังใจที่ดีมากเลยค่ะ <laughs> นะคะวิธีการอย่างเงี้ยตลอดเลยค่ะทุกเล่มเส้นขอบฟ้าที่ไปจะอ่านทั้งเล่มเลยค่ะ
<laughs> ครับ ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดูคนที่โอ้ จังหวัดนี้ประสบความสำเร็จเท่านี้นะจังหวัดนี้สำเร็จเท่านี้นะ
อ่า ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเกาะติดกับบรรยากาศ
ค่ะ
ครับ
ของการทำงาน
ค่ะ
มัน การที่เราพยายามเข้าไปอยู่ในบรรยากาศการทำงานเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เฉื่อย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมถ้าเกิดเราว่างเว้นไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยสัก
ครับ
จริงค่ะ
วันหนึ่งเราจะค่อยๆเฉื่อยไปเรื่อยๆเฉื่อยไปเรื่อย
ครับ ครับ
จริงเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับผม
ครับพูดถึงเรื่องของวิธีการกระตุ้นตัวเองให้ออกไปทำงานบ้าง
ค่ะ
ทราบว่าคนบางคนเนี่ย ผมยกตัวอย่างถูกผิดยังไงแนะนำด้วยนะฮะ
ครับ
ลูกโตละ
ค่ะ
ครับ
หนี้สินไม่มีละ
ค่ะ
ครับ
รายได้ดี
ค่ะ
ชีวิตพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
พอหนี้สินไม่มีลูกโตรายได้ดีชีวิตมีพร้อมทุกอย่างปั๊บ
ค่ะ
เริ่มไม่อยากทำงานแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะคือนี่คือคนส่วนใหญ่ซึ่งอาจจะไม่ใช่พวกเราก็ได้นะ
ครับ
ค่ะ
เรามีวิธีการกระตุ้นตัวเองให้ออกไปทำงานยังไง บางคนอย่างที่ผมพูดนี่มีจริงใช่ไหมฮะ
ครับครับมีจริงฮะ
<laughs> แล้วเรามีวิธีการกระตุ้นตัวเองให้ออกไปทำงานยังไง
คือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผม
เพราะผมทราบ
ค่ะ
คิดว่า
ว่าคนนี้อยู่บ้านไม่ได้เลย
ค่ะไม่รู้
ครับ
ผมเลยอยากรู้ว่ากระตุ้นตัวเองให้ทำงานยังไง
คือโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะมองในแต่ละคนบางทีแต่ละคนก็จะมีมุมมองไม่เหมือนกัน ต้องดูว่าเขาชอบอะไรสมมุติชอบทำบุญ
อ่า
ใน Giffarine ก็มีการแบ่งปันก็คือเรื่องนี้นะ
ฮะ
เอาโอกาสไปหยิบยื่น
ครับ
คุณได้บุญด้วยนะ
ค่
อืม
เขาจะไม่ลืมคุณเลยนะ
ะ
ครับ
ก็จะกระตุ้นอย่างนี้ฮะส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็ ดูที่เป้าหมายเขารักอะไรเป็นหลัก
ครับ ครับ
สมมติรักลูกก็จะคุยเรื่องลูก
ครับ
เขาก็จะตื่นตัวขึ้นมาว่าโอ้เรายังมีลูกอยู่นะ
ครับ
ยังมี ชีวิตเราจริงๆผมว่ามันยาวไกลนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วจะหยุดหรอกนะจริงๆมันมีอะไร
อ่าใช่
ค่ะ
มากมาย
เราต้องคิดให้ไกลกว่านั้น
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ไม่ใช่ว่าแค่นี้แล้วเรารู้สึกว่าพอแล้ว
พอแล้ว
ครับ
จริงๆมัน ยังไปต่อได้อะ
ใช่ค่ะ
ยังไปต่อได้ครับผม
เออมันยังไปต่อได้
ถามว่าเรามีเงินแค่นี้ปุ๊บแต่ว่าการเงินเห็นไหมคะมันจะมากขึ้นเห็นไหมคะเงินคุณค่า
ค่าใช้จ่ายมัน
ค่า
ใช้จ่ายจะมาก
ก็จะมากขึ้น
ค่าของเงิน
ขึ้น
ค่าครองชีพ
ลดลง
ค่าของค่ะ
มันสูงค่าของเงินมัน
ครับ
ใช่
ลด
ลดลงครับ
ใช่ค่ะ
ครับต้องคิดให้ไกลๆ
นั่นแหละค่ะ
ครับผม
ใช่
ครับต่อมาก็คือสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าเกิดคนที่อยากจะทำธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดเขาชมอยู่นักธุรกิจมือใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาล่ะบางคนเขาอยากพี่เป็นรุ่นพี่เก๋าแล้วอยู่มานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ผมเพิ่งเข้ามาช่วงแรกๆพี่แนะนำหน่อยซิว่าผมจะต้องเริ่มต้นยังไงดีถ้าผมอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนพี่ทั้งสองท่านจะแนะนำเขาว่ายังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ตัวผมเองก็จะถามเขาว่าเขาต้องการหรือไม่
ครับ
นะถ้าเขาต้องการปุ๊บก็จะพาเขาไปเรียนรู้ให้พาตัวเองเข้าไปเรียนรู้อย่างน้อย
ครับ
3-5 ครั้งก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่
อืม ครับ
แต่พอคุณตัดสินใจเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้ปรึกษา upline ก่อน
ครับ
ว่าผมจะเอาแล้วนะ upline ก็จะคอยชี้แนะชี้นำเป็นโค้ชให้กับคุณ
อืม ครับ
ครับแล้วก็พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้อย่างนี้นะฮะ
มันเหมือนกับเขาต้องเริ่มต้นค้นหาความต้องการของตัวเองให้เจอก่อน
ครับผม
ใช่ค่ะ
เพื่อจะได้ออกแบบวิธีการทำงาน
ครับผม ครับ
ค่ะ
ให้เหมาะสมเช่น พี่ผมก็คาดหวังรายได้สัก 30,000เราก็จะรู้แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปทางไหน
ครับผม
อ๋อค่ะ
พี่ผมอยากไปต่างประเทศกับ Giffarine เราก็รู้แล้วว่าเราจะทำงานยังไง
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมครับ
คนใหม่ๆจึงต้องพยายามหาตัวเองให้เจอนะครับว่า
ใช่ค่ะ
ก้าวเข้ามาใน Giffarine เนี่ยเราอยากอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
ในกิฟฟารีนต้องหา
ครับผม ครับ
ค่ะ
ให้เจอก่อนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้รับแนวคิดวิธีการทำงานตลอดจนการใช้ชีวิตที่เป็นตัวอย่างที่ดีจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ